สวัสดีครับ MT custom Car นะครับผมอ่าวันนี้ก็อีกหนึ่งชุดนะครับ แกะของเช็คเรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็นชุด อ่า ล้อขอบ หก นิ้วนะครับ ทางเรียบนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาแบบธรรมดานะครับผมเพลายาว หนึ่ง เมตร เพลายาว หนึ่ง เมตรนะครับผมแล้วก็ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดชุด rack พวงมาลัยนะครับผม rack พวงมาลัยใหม่นะครับ เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ชุดรถสร้างขอบ หก นิ้วยางบั้งนะครับผม เบอร์ยางก็จะเป็น ให้ดูเบอร์ยางนะครับผม สิบสามคูณหกจุดห้า นะครับ ขีดหกนะครับ ขอบ หก นิ้วนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์เหมือนเดิมครับผม ครบเซตเลยอ่าไล่ตั้งแต่ชุดหน้านะครับ ชุดปีกนกนะครับ ชุดโช้ค ชุด rack พวงมาลัย ชุดคอม้า คันชักคันส่งนะครับ คันเบรกคันเร่งนะครับ มีให้สามตัวนะครับ เบรกคันเร่งคลัตช์นะครับ คอม้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ปั๊มเบรก ปั๊มกระทุ้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ชุดลูกปืนคอพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะครับ อ่าพิเศษครับ คือ แถมตัวนี้ครับ ชุดน็อตให้ ครบๆเลย ลูกค้าไม่ต้องไปหาชุด ไปหาน็อตมาใส่เองนะครับผม ครบเซต อันนี้เป็นแหวนลูกปืนคอพวงมาลัยนะครับ มีสำเร็จเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น นี่ครับผมชุดหูโช้คนะครับ อ่าหูโช้คหน้า หูโช้คหลังนะครับ อันนี้หูโช้คหน้านะครับผม ก็ครบเซตชุดน็อตนะครับ เบาะนะครับผม โช้คหลัง ดิสสเตอร์ ปั๊มเบรก แล้วก็ดุม ดุมหลังนะครับ อ่าล้อ อ่าขอบ ขอบหกนะครับ ดุมสามรูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเป็นกระทะนะครับผม อ่าชุดนี้ราคานะครับผม เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม รวมจัดส่งนะครับ แต่ลูกค้าอัปเกรดนะครับผม เปลี่ยนเป็นชุด rack พวงมาลัยเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผม ในชุดจะเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าตี turn นะครับ เพิ่ม หนึ่งพัน บาทก็ได้ตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อทีหลังนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ประหยัดไปเลยนะครับ หกร้อย บาท ก็ใครสนใจชุดนี้นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับ สอบถามเข้ามาได้ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ MT custom Car สวัสดีครับ